เอาละค่ะทุกคนตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่วัดโบสถ์หลวงพ่อโตองค์ใหญ่นะคะ ซึ่งอย่างที่บอกไปในครั้งที่แล้วนะคะ ว่าวัดโบสถ์เนี่ยเป็นวัดที่ชาวมอญนะคะ ที่อพยพมาอยู่ในประเทศไทยเนี่ยเป็นคนสร้างไว้ วัดนี้ก็เช่นกันค่ะ โดยวัดนี้นะคะ ตั้งติดอยู่กับริมแม่น้ำเจ้าพระยา มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์มากมายนะคะ ที่ให้เราเลือกไปไหว้กัน ไม่ว่าจะเป็นพระพุทธโสธรและก็มีหลวงพ่อโตองค์ใหญ่นะคะ ที่มีความสูงถึง 28 เมตรด้วยกันค่ะ แล้วก็ยังมีพระศิวลีและก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์อื่นๆนะคะ ให้เราเลือกไปไหว้กันได้ค่ะ ใครที่มาก็ห้ามพลาดนะคะ เดี๋ยวเสร็จจากการเวียนเทียนนะคะ คณะของเราก็จะแยกย้ายกันไปพักรับประทานอาหาร แล้วก็เดินทางไปยังวัดปัญญานันทารามกันต่อไปค่ะ
มุ่งมโนมายิทธิ ตั้งสติ ประคองใจ ตัดมูลกิเลสร้ายขอเฝ้าองค์พระพุทธา พุทธัง สรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สั ฆัง สรณังคัจฉามิ เห็นสวรรค์ ผ่านนิพพานเข้าสู่กาลเวลารู้เรื่องราวผ่านมา เกิดปัญญาเป็นอาภรณ์พุทธัง สรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆัง สรณังคัจฉามิสติตรองประคองธรรมสตินำตัด นิวรณ์สติตั้งดังสิ่งขอนสติอย่าถอนจากอารมณ์ นามา พาทา ชนะชัยไปถึงพรหม ภาวนา เป็นอารมณ์เพื่อข่มจิต พิชิตฌานพุทธัง สรณังคัจฉามิ ธัมมัง สรณังคัจฉามิ สังฆัง สรณังคัจฉามิ รวมจิต สถิตอยู่เพื่อยังรู้จักรวาล ละกิเลสเหตุมูลฐานกิเลสมารบ่อน ทำลายพุทธัง สรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆัง สรณังคัจฉามิ น้อมนำใจ ไป นิพพานพุทธัง สรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สัง
อิมินา สักกาเรนะ ตังธัมมังอภิปูชยามะ อิมินา สักกาเรนะ ตังสังฆังอภิปูชยามะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ อาสุพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณพร้อม ชาจรณสัมปันโนสุขโต โลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติสิโกโอปนยิโกปัจจัตตังเวทิตาโพวินยูหิติ ยายปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ปุริสปุคลา เอสะภควโตสาวกสังโฆ อาหุนยโยปาหุนยโย